ดูคลิปนี้ให้จบ ได้ชาร้านใหม่กินประจำแน่นอน และนี่คือ 4 แบรนด์ชาสัญชาติจีนที่มาแรงที่สุดในปี 2025 แต่ละแบรนด์จะมีดีต่างกันยังไง เราไปดูกัน เริ่มที่ชาจี แบรนด์นี้มีความพรีเมียมตั้งแต่แพ็กเกจยันรสชาติ ชาออร์แกนิกที่มาจากยูนนานแท้ๆ สกัดสดแก้วต่อแก้ว จุดขายคือความจริงใจและคุณภาพ เมนูที่ต้องลอง White Peach Oolong Milk Tea หอมกลิ่นชาอ่อนๆ และพีช หรือชานมต้าฮงเผา ที่รสชาติดื่มง่ายละมุนหวานกำลังดี ต่อด้วย Molly Tea แบรนด์นี้สาย packaging ต้องหลงรัก ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากดอกมะลิและดอกไม้สีขาวทั้ง 4 แห่งตะวันออก ดีไซน์น่ารักทุกองศา มีคาแรคเตอร์ที่ชัดเจน โดนใจคนรุ่นใหม่ เมนูแนะนำ Premium Jasmine Milk Tea และ Snowy Jasmine หอมดอกมะลิ ดื่มแล้วสดชื่น หรือจะกินกับวิปครีมก็เข้ากันมากๆ ในซือที่ใครไปจีนก็ต้องเคยเห็นร้านใหญ่โตคู่กับขนมอบสด เน้นเสิร์ฟพร้อมชาผลไม้แบบพรีเมียม ใครว่าแค่ชากับขนมจะธรรมดา เขาทำให้มันกลายเป็นประสบการณ์ใหม่ เมนูที่ห้ามพลาด Cheese Cream Grape จินมูตันที ชาองุ่นเปรี้ยวหวาน ตัดกับครีมชีสแสนละมุน ฟินจริงไม่จกตาแน่นอน และถ่านหนิง น้องใหม่มาแรงที่ใครเป็นสายสุขภาพต้อง love โฟกัสกับวัตถุดิบชา และมะนาวแท้ๆ เน้นแบบ low cal ไม่ใส่นม หวานกำลังดี ถ่านหนิง Signature Lemon Tea คือตัวตึง ชาเขียวกลิ่นหอมเฉพาะตัว ใส่กับเลมอนและมะนาวแท้ๆ สดชื่น clean clean กินได้ทุกวัน มีเมนูไหนที่ติดใจจนต้องซ้ำ คอมเมนต์มาเลย